สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องคะ ช่วงนี้เนาะ บ่เว้าฮอดกะบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวินาทีที่พี่อ๋อมแอ๋ม ละมัยแสงทองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มาเซ็นสัญญากับบอสโจ อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องคะ มื้อนี้เนาะ เฮาก็ได้มาเว้าสรุปในมื้อคืน ที่เพิ่นได้ไปเซ็นสัญญากันค่ะพี่น้องคะ ว่าเพิ่นเว้าหยังกันแน่ เฮาสิสรุปย่อๆ พี่น้อง ย่อๆ มาให้พี่สู่น้องได้ฟังว่าเป็นจั่งใดแน่พี่น้องคะ ก็คือมื้อคืน 22 เมษา กับมื้อนี้แหละ ตี 1 พี่น้อง ตี 1 บอสโจกับพี่อ๋อมแอ๋มเนาะ เพิ่นก็ได้เซ็นสัญญากันพี่น้องคะ ฤกษ์งามยามดี จากอ๋อมแอ๋ม ละมัยแสงทอง เป็นอ๋อมแอ๋ม สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องคะ เป็นจั่งใดแน่ ฤกษ์งามยามดีบักคักเลยพี่น้องคะ แล้วก็เซ็นสัญญาเนาะ เปลี่ยนนามสกุลเป็นอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง พี่น้องคะ ซึ่งนี่ก็ม่วนมากเลย ชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บอสบอกว่าสัญญานี้บ่เคยเอาเปรียบไผ และก็บอกว่าบ่มีคำว่าสัญญาทาสพี่น้องคะ คนที่เซ็นก็เซ็นด้วยใจพี่น้อง แต่อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง บอสโจ เพิ่นได้ย้ำ เพิ่นย้ำตลอดค่ะ เพิ่นบอกว่าให้อ่านทุกบรรทัด ให้อ่านทุกประโยค ประโยคใดอ่านบ่เข้าใจให้ถาม เพิ่นบอกจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าอยากให้คนที่เซ็น อยากให้ไผต่างๆ ที่ได้เซ็นสัญญา ให้อ่านให้ครบถ้วน มันสิบ่เกิดปัญหาภายหลังพี่น้องคะ และเพิ่นก็บอกว่า เพื่อวันข้างหน้าถ้าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดฟ้อง ถ้าเกิดมีหยังเกิดขึ้น อย่าหาว่าบอสเพิ่นใจดำ เพิ่นว่าพี่น้องคะ เพราะว่าต้องทำตามหน้าที่ ทำตามกฎหมาย ทำตามผู้บริหาร เพิ่นย้ำดักไว้อีกแล้วค่ะพี่น้องคะ ก็คือย้านมันมีเคสอื่นๆ เนาะ แต่ว่าบอสโจนะคะ เพิ่นก็หวังว่า คงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก คงจะไม่มีการฉีกสัญญา คงจะไม่มีการลงกลางคัน คงสิบ่มีอีหยังที่แบบว่าเคยเกิดขึ้นแล้วค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็ไว้ใจเนาะ เพิ่นก็นี่ล่ะค่ะ สนับสนุนสิให้พี่อ๋อมแอ๋มเนาะ ก้าวกระโดดไปเลย โด่งดัง เพิ่นว่าสิให้โด่งดังเลย พี่น้องคะ แต่สำคัญเนาะ ที่เซ็นสัญญา ที่เพิ่นเซ็นสัญญากันเนาะ สัญญา 3 ปี สัญญาเบื้องต้นนะคะพี่น้องคะ บอสโจว่าในเวลา 3 ปีนี้ ให้พี่อ๋อมแอ๋มน่ะ กอบโกยเอาเลย กอบโกยเอาเงินเอาทอง กอบโกยเอาประสบการณ์ กอบโกยเอาต่างๆ นานา ให้เจ้าของ เพิ่นก็ว่าหนุ่มโจผู้บริหารไม่เคยจับมือใครมาเซ็น อันนี้เพิ่นย้ำอีกแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นย้ำเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ได้ขอบคุณพี่อ๋อมแอ๋ม เพิ่นบอกว่าขอบคุณที่แบบว่ามาเชื่อใจ ที่มาลงเรือลำเดียวกัน เป็นครอบครัวสาวน้อยนำกัน พี่น้องคะ เป็นแบบว่าครอบครัวอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ ก็คือเซ็นสัญญาไปแล้วในมื้อคืนตี 1 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ นางเอกสาวคนใหม่อ๋อมแอ๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็คืออ๋อคือกันเลยค่ะพี่น้องคะอ๋ออ๋ออุ๋งอิ๋งอ๋อมแอ๋มพี่น้อง มันเป็นอะไรที่แบบ ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบว่าคือจั่งฟ้าประทาน คือแบบว่าอิหยังคือมาคือกันจั่งซี้อ๋ออ๋อพี่น้องหลายคนก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ บางคนก็ต่างความคิดเห็นเนาะว่าทำไมอ๋ออเหมือนกันเลยพี่กับน้องซี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เราก็นี่แหละค่ะพี่น้องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง แล้วก็บอสโจได้สัมภาษณ์พี่อ๋อมแอ๋มค่ะพี่น้องคะว่าทำไมถึงกล้าเซ็นสัญญาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เบื้องต้น 3 ปีพี่น้องคะ 1. เพิ่นบอกว่าความฝันมักหมอลำพี่น้องคะมักร้องมักลำแต่น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ2พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าชื่นชอบในตัวของผู้บริหารก็คือหนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะเพิ่นมักในตัวผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบว่าหนุ่มไฟแรงจั่งซี้เนาะทันสมัย เป็นผู้บริหารแบบทันสมัยอีหลีพี่น้องคะโลกโซเชียลเนี่ยบ่ต้องเว้าถึงรวดเร็วรวดเร็วกว่าวัยรุ่นอีกพี่น้องคะหนุ่มโจนี่บอสโจนี่พี่น้อง เป็นการทำงานแบบเหมือนกับคนรุ่นใหม่นะคะพี่น้องคะเนาะและก็3เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า คณะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นคณะที่เหมาะสมกับหนูแล้วเพิ่นบอกกับบอสโจค่ะพี่น้องคะเป็นคณะที่เหมาะสม เป็นจังหวะชีวิตก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพี่อ๋อมแอ๋มนี่เพิ่นก็อยากขึ้นเวทีใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะอยากขึ้นเวทีวงใหญ่เพราะว่าส่วนมากพี่เขาก็เป็นศิลปินเดี่ยวพี่น้องคะเนาะไปรับงานต่างๆกับไปคนเดียวประมาณนี้ค่ะพี่น้อง และกับเพิ่นว่ามีความฝันอยากใส่ชุดเพชรจั่งซี้นะพี่น้องนะเพิ่น ก็คือตกลงมาเซ็นสัญญาเนาะได้มีโอกาสก็ได้มานี่แหละค่ะบอสโจถามว่าคิดดนบ่ คิดดนบ่ที่ว่าสิมาเป็นนางเอกสาวพี่อ๋อมแอ๋มนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่า คิดบ่ดนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นความฝันอยู่แล้ว อยากใส่ชุดเพชรประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเป็นเหมือนว่าเป็นจังหวะฟ้าลิขิตได้มาพบได้มาพ้อกันนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าพี่อ๋อมแอ๋มเพิ่นก็เพียบพร้อมอีหลีค่ะพี่น้องมีผลงานเพลงมากมายจริง ๆเลยเนาะ และก็บอสโจพี่น้องคะได้ถามตรงๆ ถามตรงๆพี่อ๋อมแอ๋มเพิ่นว่าก่อนหน้านี้เคยคิดเคยฝันไหมที่สิมายืนเป็นศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เพิ่นตอบไปว่าหนูมีความฝัน แต่ก่อนน่ะ หนูเป็นศิลปินเดี่ยว ปัจจุบันก็เป็นศิลปินเดี่ยวพี่น้อง รับงานก็ไปผู้เดียวลางเทื่อน่ะก็ไปกับแดนเซอร์ แต่ส่วนมากนะคะ จะเป็นงานรับเชิญมากกว่าค่ะพี่น้องคะอยากมีสักครั้งในชีวิต ที่ได้ไปโชว์ใหญ่ๆสิได้ไปวงใหญ่ๆนะคะ พี่น้องได้มีแฟนคลับ ได้หลายหน้าเวทีได้มีแดนเซอร์ ได้มีแดนเซอร์เป็นร้อยนะคะ พี่น้องค่ะได้มีแดนเซอร์ข้างหลังหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าความฝันของเด็กคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จุดสำคัญพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นนะคะเป็นลูกกำพร้าเนาะพ่อกับแม่เพิ่นก็เสียแต่น้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าไม่มีพ่อแม่ เพิ่นอยู่กับเอื้อยอยู่กับป้าพี่น้องคะอยู่กับลุงเนาะเดินสายประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุ 14 ปีพี่น้องคะ ร้องเพลงตามร้านอาหารต่างๆ ตามที่เขาเชิญ ตามที่เขาเอิ้นนะคะพี่น้องเนาะ และก็เพิ่นว่าตอนนี้คือผ่านจุดลำบากมาหลายแล้วพี่น้อง บ่ว่าสิมีอิหยังมาเพิ่นก็ผ่านมาเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ และก็ตอนนี้นะคะ พี่อ๋อมแอ๋ม ละมัยแสงทอง ก็คืออ๋อมแอ๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่อ๋อมแอ๋มนะคะ เพิ่นอายุครบ 27 ปีบริบูรณ์แล้วค่ะพี่น้องคะ ก็คือเป็นวัยที่แบบว่า เริ่มทำตามความฝันเพิ่นว่านะคะ เพราะว่าอายุกะนี่ค่ะ 27 ปีแล้ว เพิ่นก็สิเริ่มทำตามความฝันเจ้าของ ที่สิไปยืนในวงวงหนึ่ง ในวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ พี่น้องคะ แล้วก็พี่อ๋อมแอ๋มเนาะ แล้วก็กับบอสโจ เพิ่นก็ได้เว้ากัน แล้วก็มีช็อตหนึ่งค่ะพี่น้อง พี่อ๋อมแอ๋มเพิ่นบอกว่า ตั้งแต่อ่านสัญญาของบอสโจมา รู้สึกว่าสบายใจ เหมือนกับแบบว่าทำงานไม่มีอะไรที่ต้องกังวล เฮ็ดงานแบบสบายใจค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าคับที่น่ะมันอยู่ได้ แต่คับใจน่ะมันอยู่บ่ได้ เพิ่นว่าพี่น้องคะ และก็สัญญาที่เซ็นกันนี่นะคะ มีทั้งสัญญาใจแล้วก็สัญญาจ้างพี่น้องคะ มีทั้งสองสัญญาเลยเนาะ ได้ตกลงกันเบื้องต้นก็คือ 3 ปีพี่น้องคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ บอสโจเพิ่นก็บอกว่าวันที่ 28 29 30 วันที่ 1 วันที่ 2 5 มื้อพี่น้องคะ สิได้เจอพี่อ๋อมแอ๋มค่ะพี่น้องคะ ในไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้อง ไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะพี่น้องคะ ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทื่อแรก ก็คือเปิดซิงเลย ขึ้นเทื่อแรกเลยพี่น้องคะ วันที่ 28 29 30 1 2 5 มื้อพี่น้องคะ 5 มื้อนี่มีกลุ่มปิดค่ะพี่น้องคะ กลุ่มปิดในราคา 320 บาทพี่น้อง รับชมได้ตั้ง 5 มื้อเลยเด้อพี่น้องเด้ ก็มีศิลปินรับเชิญเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือกีตาร์ดวลเพลงชิงทุนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าน้องก็ร้องม่วนอีหลีค่ะพี่น้องคะ กีตาร์ดวลเพลงชิงทุนนะพี่น้อง ที่เพิ่นอยู่ในแกรมมี่โกลด์นะคะพี่น้องคะ และก็ก่อนจากไปนะคะ บอสโจเพิ่นได้ฝากบอกว่า วันที่ 28 นี้ เวลา 9 โมงนาฬิกา เวลาดี เวลาเด่น ฤกษ์ดีตลอด เพราะว่ามันเป็น 9.00 เพิ่นสิปล่อยเพลงใหม่กับลูกสาวพี่น้องคะ นึ่งข้าวให้พ่อแน่พี่น้อง จั่งใดก็ฟ้าวนี่ค่ะพี่น้องคะ ฟ้าวไปเบิ่งเด้อ 9 นาฬิกาวันที่ 28 นี่ เพิ่นสิเปิดเพลงใหม่ สิปล่อยเพลงใหม่ ให้พี่น้องอย่างเฮาได้ไปรับฟังพี่น้องคะ นึ่งข้าวให้พ่อแน่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดเนาะ เฮากะสิติดตามผลงาน ขอแสดงความยินดีกับพี่อ๋อมแอ๋มนะคะ ที่ได้มายืนอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะแสดงความยินดีกับพี่อ๋อมแอ๋มนะคะ ที่ได้มาเป็นนางเอกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง น่าจะได้ขึ้นฤดูกาลใหม่ค่ะพี่น้องคะ เพจสาวคำพลอย ช่องสาวคำพลอยนะคะ ก็ขอเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พี่อ๋อมแอ๋มนะคะ พี่น้องคะ ที่ได้มาเป็นนางเอกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเอื้อยเนาะ ก็ขอให้เอื้อยแบบเกี่ยวเก็บประสบการณ์นี่แหละค่ะพี่น้อง FC นี่แหละ หนูก็ FC แล้วผู้หนึ่ง เพราะว่าคนอุบลคือกันเนาะเอื้อยเนาะ หนูก็เคยเห็นเอื้อยอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้อง เห็นในติ๊กต็อก เห็นในเฟซ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจ และก็สิถ้าติดตามผลงานพี่อ๋อมแอ๋มนะคะ แล้วก็บอสโจก็นี่แหละค่ะ ได้ศิลปิน ได้แบบว่านางเอกเด่นแฮง ปังเป๊ะมากเลยค่ะพี่น้อง ก่อนจะไปนะคะ เฮาก็สิมาอ่านคอมเมนต์ที่บอสโจเพิ่นได้ไปโพสต์ลงอยู่ในช่องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนางเอกคนใหม่ แฟนคลับเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าสิมีนางเอกสาวคนสวยมาพี่น้องคะ แฟนคลับคนหนึ่งนะคะ เพิ่นบอกว่า ขอแสดงความยินดี และดีใจกับบอสโจด้วยนะคะ ที่ได้เพชรเม็ดงามมาประดับวง พี่น้อง อันนี้เม็ดงามอีหลีค่ะ เถียงบ่สู้เลย ต่อไปนี้คงมีแต่ดังและปังตลอดไปนะคะบอส และก็มีคอมเมนต์ที่สองนะคะพี่น้องคะ เพิ่นได้ออกมาเว้าก็คือว่า ขอแสดงความดีใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับบุคลากรเข้ามาเสริมทัพ สร้างงานสร้างศิลป์ ดำรงวัฒนธรรมดินแดนถิ่นอีสานสืบต่อไป และฟ้าได้ลิขิตส่งน้องอ๋อมแอ๋มมาร่วมงาน สู่สายตาชาววงหมอลำอีสานสืบต่อไปอย่างราบรื่นนะคะ นี่ คอมเมนต์เพิ่นกะคอมเมนต์ได้ดีค่ะพี่น้องคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่ 3 เนาะ อ๋อมแอ๋มนางเอกคนนี้เราดูและชื่นชอบตั้งแต่ไมค์ทองคำ 8 เธอสุดยอดมากในเรื่องของ 1 หุ่น หน่วยก้านงาม 2 ออกแบบแต่งตัวมีเอกลักษณ์ 3 เรื่องเสียงดี อันนี้ก็คือที่หนึ่งเลยพี่น้องคะ ทักษะใช้เสียงเยี่ยม 4 ลำสวย 5 และก็ลำม่วนบักคัก ลำม่วนขนาด เพิ่นว่าพี่น้องคะ สรุปคือ เธอคนนี้ครบเครื่องสำหรับคำว่ามืออาชีพในสายหมอลำ และวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา สุดยอด เพิ่นว่าพี่น้องคะ ยินดีด้วยนะคะ ปังแน่ๆ เพิ่นว่าพี่น้องคะ อุ้ย เป็นอะไรที่สุดยอดอีหลีค่ะ ในวงการหมอลองหมอลำนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์สุดท้ายเนาะ สุดท้ายท้ายสุดเลยพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า ปีนี้เป็นปีทองจริงๆ ของวงสาวน้อย น้องมากับพรหมลิขิต เพื่อที่จะมาเสริมทรัพย์ให้วงนั้นโด่งดัง แบบไม่มีขอบเขต เพิ่นว่าพี่น้อง รอเชียร์นะคะ ทั้งๆ ที่ไม่รู้จักน้อง แต่ก็มีความรู้สึกกับน้องโดยไม่มีเหตุผล เหมือนกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง ขอให้น้องนั้นปังๆ นะคะ มีคนรักคนชอบเยอะๆ เชียร์ค่ะ พี่น้อง ก็คือแบบว่าเฮากะ เว้ามาทั้งเบิดทั้งมวลเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่อ๋อมแอ๋มนะคะ ที่ได้มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นศิลปินมาเป็นนางเอกเนาะพี่น้องเนาะจังใดกะมื้อนี้ค่ะ ขอลาเพียงนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ มีข่าวหมอลองหมอลำสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดต่างๆนานาให้เป็นกำลังใจให้สาวคำพลอยเด้อพี่น้องเด้อนี่นะคะพี่น้อง ฝ่าทรงมาคือจังบอโจเว้าเป๊ะๆเลยพี่น้องคะพรหมลิขิตได้มาพบมาพ้อกันพี่น้อง อุ้ย นี่แหละค่ะ จังใดกันนี่แหละเฮาก็สิท่าเชียร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะท่าเชียร์ท่าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจทั้งทีมงานทั้งพี่อ๋อมแอ๋มและก็ทั้งบอโจเด้อค่ะพี่น้องคะจังใดมื้อนี้ลาเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องคะไปก่อนค่ะ